อ้าว
ไม่ต้องรีบไปต้องช้าไป แรก500 บาท ครับปลาตัวแรกได้500 บาท เอาตัวไม่ต้องรีบไม่ต้องช้า
มาเจอ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
KS Fishing Park
วันนี้เราถึงคนแรกของบ่อเลยนะครับทาง
คนแรกของบ่อ
KS วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับมีกิจกรรมแข่งปลาไซส์นะครับวันนี้เตชินลงแข่งด้วยเป็นไงความรู้สึกแข่งตกปลาครั้งแรก
ใช่ อุ๊ย อะ
เป็นไง
ตื่นเต้นเย้
ก็มาถึงคนแรกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปจองที่กันเลยนะครับระหว่างรอนานะทีมงานซุ้มถังเปาของเรามาด้วยนะครับ มากันน่าจะ6 คนนะวันนี้
ใช่
คิดว่าวันนี้จะมีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไหม
ต้องมี
แน่ใจเปล่า
ระดับนี้หัวเชื้อตาก
จางนะเดี๋ยววันนี้
ไม่ได้ให้ตบหัวเลย
โอเค ไม่ได้ให้ตกหัวนะครับถ่ายคลิปเจอกัน <laughs> ถ่ายคลิปเจอกัน นี่นะครับวันนี้ก็จะแข่งเป็นปลาไซส์ 13.50 กิโลกรัมนะครับ
น่าใช่ยังไง
ก็เนี่ยวิ่งมาชั่งที่เนี่ยกลางบ่อ นะครับเดี๋ยวเริ่มประกอบคันกันเลยนะฮะระหว่างรอทีมงานเรามา
ซ้อมไหมเผื่อไม่ได้ยิน
เฮ้ย โอ้ อย่าพูดดิ วันนี้ก็จะใช้เป็น ของผมเป็นนี่ครับ T-Max ไวเวิร์น2นะครับ 5-10 นะครับนี่ชุดนี้เลยชุดไทเกอร์แดงทองของผมประกบรอกมาดอกแดงทองเหมือนกันเข้าเซตนะครับวันนี้ แต่ชินใช้อะไร
ใช้คันริโตะคามูล่า PE
PE 48
48
ลอก
โพไซดอน
450นะครับ งานเล็กๆสบายใช้ได้สบาย ไปประกอบคันกันครับ มาเดี๋ยวเรา เริ่มทำการถมสักนิดนึงนะครับระหว่างรอนะทีมงานแล้วก็รอเวลาเริ่มกิจกรรมนะครับ
ใช่
ผมรอวันนี้ตั้งใจมานั่งท้ายบ่อนะครับแต่ว่ามีนะอีกทีมงานหนึ่งมาจองเรียบร้อยนะครับ
คน
ก็เลย โยกมาหัวบ่อเลย นะจากท้ายมาหัวเลยวันนี้
ใช่
A few moments later.
โอ้แต่เช้าเลยนะ
ตีถมเหยื่อไม่ได้เกี่ยวติ้งนะ ไม่ได้เกี่ยวติ้งนะ โดนเฉยเลย เอาประเดิมแล้วประเดิมก่อน
หัวเชื้อหอมเนี่ยปลาจริงๆ ไม่ได้อยู่ในกิจกรรม500 บาท
<laughs>
โอ้โห ใหญ่ไหม
ไซส์กำลังสวยไซส์กำลังสวย
โอ้ย ไป
ถือว่าประเดิมแล้วนะครับไปต่อ มาแล้วครับ
เหมือนสาวที่
ขณะนี้เวลา 9:41 นาที ใกล้ได้เวลาแล้วนะ ชินประเดิมตัวแรกแล้ว อย่างนี้เกินนะอันนี้เกินปลาไซส์นะครับอันนี้20นะครับ ถือว่าประเดิมไปแทงปลาก่อน
ไป
5 minutes later.
นะ
มาผสมเหยื่อ
จะฉีกกัน เมื่อกี้ชินขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่
อันนี้ 9:44 นาทีแล้ว อีก16 นาทีกิจกรรมจะเริ่มนะครับ ปลาไซส์13 โลครึ่งนะครับ
จะเจอไหม
เจอไหม
ชินคิดว่า
เจอ
เจอ
ต้องเจอสิเมื่อกี้ก็ใกล้เคียงนะของชินอ่ะ
ใช่เหรอ
เพราะว่ามันผอมอ่ะนี่ครับเราก็ไม่มีอะไรครับขนมปัง
นี่ ขนมปัง
ทั้งป่นทั้งบ่อนะครับแล้วก็
กับ หัวเชื้อจักจัก
หัวเชื้อจาก ผสมน้ำแบบนี้นะ
อืม
ผสมน้ำบ่อ1 ต่อ 1เลยก็ ที่นี่กินแรงหน่อยแต่เราใส่เข้มข้นลงไปนิดนึง นะ คุกคุกคุกตี คุกแล้วตีครับแค่นี้ครับหอมฉุย
เหม็น
ค่อยๆเล่นเอาชัวร์เอาชัวร์ ไม่ต้องรีบไปไม่ต้องช้าไป ปลาตัวแรกปลาตัวแรก 500 บาท
เน้นสนุกสนานกันนะครับ วันนี้เน้นสนุกสนานนะครับ
นี่ครับจังหวะตีไม่มีคนถ่ายนะครับเมื่อกี้ปลาตัวแรกได้500 บาทนะครับ โดนสายนะครับ ค่อยๆเล่นครับ เอาชัวร์ไม่ต้องรีบไม่ต้องช้า
เน้นสนุกสนานนะครับผมเพราะเงินรางวัลเราไม่ได้สูงมากนะครับ
เหลือ ไปครับเล่นไป นี่ปลาตัวแรกนะครับ <laughs> ผมค่า30เหลือคนละ30ไหนครับ
สวัสดีครับ
ค่อยๆเล่น นะครับ จันแจ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขึ้นมาก่อน
กลางบ่อท้ายบ่อไม่มีเสียงลากนะครับ ตอนนี้หัวบ่อลากอยู่ หัวบ่อกินอยู่นะครับ
ครับ
แต่ต้องมาตรวจสอบดูนะครับว่าติดปากหรือไม่นะครับ ย้ำนะครับวันนี้เราไม่มีรางวัลปลาแปลกนะครับแต่ถ้าท่านใดได้ปลาสวายปลาเทโพหรือปลาใหญ่เกินพรม ทางบ่อแจกขนมปังฟรี1ถุงนะครับ กระโห้ไม่รวมครับพี่กระโห้ไม่นับนะครับ
เอาตัวครับปลาตัวแรก เอาตัวเอาตัว
ถ้าเกินพรมโอ้สายสวยนะครับสายสวยเต็มปากนะครับเต็มปาก
ปลาครับ อุ้ย ได้ 13ได้ 13ด้วยปะเนี่ยช่างไหมเนี่ยช่างไหมเนี่ย
สายสวย
ใสสวยด้วย
ไปช่างได้เลยครับผม
ช่างเลย
สายสวยนะครับสายสวย
โอ้โหเป็นไงครับปลาตัวแรก เอ้ย
ปลาตัวแรกมีมูลค่า500 บาทครับนำไปชั่งเลยครับผม
โอ้โหสุดยอดเลย
นำปลาไปชั่งก่อนได้เลยครับผม
โอ้โหไปเดี๋ยวช่างด้วยช่างด้วย เอาไปครับ
ไป
ช่างด้วย
อ่ะ ชิงจะได้เงินรางวัลไหม
ได้แล้วไงรางวัลปลาตัวแรก
เย่ คาลองจีแม็กชิน
ได้แล้ว เอาเหรอเนี่ย9เลยเหรอ อ๋อ9 4 5โอเคได้ปลาตัวแรกแล้วโอเคครับ
อืมโอเค
เป็นไงความรู้สึก
โอ้โห รู้สึกดีใจมาก ได้
เฮ้ย
ปลาตัวแรก
500 บาท
ว้าว
ได้ JX แล้ว
ใช่
ไปลุยกันต่อครับ
ไป
มาแล้วรางวัลปลาตัวแรก นี่ครับ โอ้รางวัลปลาตัวแรกครับผม <laughs> ขอบคุณพี่นนท์นะครับเฮ้ย
อ่ะ อ้าว เฮ้ย ชินเป็นคนเยอะ อันนี้อะไร ย้อนเหรอ
ตั้งแต่เริ่มกิจกรรมครับ <laughs> เพิ่งกินครับผม
ตัวแรก
ก่อนกิจกรรมนี่กินจ้า ตอนนี้กี่โมงนะ 11:30 เหรอ
11:24ป่ะ
ใช่ นะครับเวลาผ่านไปเร็วนะตกปลาเนี่ย เวลาเดินเร็วมากปลาซ้ายนะครับ
โอเค
ซ้ายนิดนึงนะครับ
ชินว่ารีบเยอะ แล้วก็ไปชั่ง
โอ้ยใจเย็นก่อนสิ ปลากิจกรรมตัวแรกเนี่ยจะเดินดีกว่า
เพราะ ปะ
ไปต่อปลาขึ้นเลยครับ
นี่
น่าจะ20 กว่า
เฮ้ย เดี๋ยว แล้วก็
20 กว่าปะ โดนนะครับเอาได้เหรอ โอ้โหมาไกลจัง เกินเนาะนี่
คิดว่าเราตักกันดีกว่า น่าจะแทงไม่ได้
เอามาเจ้าเอาสิ่งมาเลย
โอเค ไป
5 minutes later.
โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย
อ้าว
มันวิ่ง
นี่ตัวที่สอง
แล้วไม่ตามมัน
ไป
หลุดเลย ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะเที่ยงพอดี
ใช่
ก็ ทีมงานเราขึ้นบอร์ด3คนแล้วนะเมื่อกี้เจอแต่20กว่าเลยยังไม่ได้ขึ้นบอร์ด ตามหากันต่อ
ไป
15 minutes later.
ไงครับ ใหญ่เหรอครับ
น่าจะ
หลับไปตื่นหนึ่ง ไม่ตีเหยื่อไม่เปลี่ยนเหยื่อเลย เอาปลาคอกเลยนะ
น่าจะคล่องไหมเนี่ย
จริงเปล่าปลาคอกเองได้ขนมปังนะ
อยากได้อยู่
เฮ้ยจัดไปสิ นี่ครับ โอ้โห เป็นยังไงครับ
โอ้ยปวดหลัง
มาเป็นพวง เอาปลดสิ
ไป
นั่งปลด นี่มาอีกแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยตื่นนอนปุ๊บ นะ
ต้องไปนอนถึงตื่น
คุณตื่นนอนปุ๊บคุณแย่งผมมาเลยนะฮะ เฮ้ยเสื้อสวยอ่ะ เสื้อสวยเนี่ย
สนใจเหรอ
ฮะ
จะซื้อเหรอ
นี่ก็น่าสนใจอยู่นะ มีขายไหม
มีขาย สนใจทักแอปเขียวได้
แอปเขียวนะ
นะ
แต่ว่า ไซส์ตอนนี้น่าจะเหลือตัว2ตัวครับ ไซส์ละตัว2ตัวเท่านั้นนะล็อตแรก
ไซส์ M หมด
ไซส์ M ไซส์ M หมดแล้ว
ใช่ ไซส์ L หนึ่งตัววะ
L XL 2 XL เหลืออย่างละตัว2ตัวใครอยากได้ก็ทักมาสอบถามได้นะล็อตแรกทำไม่เยอะครับ
ทำมาไม่เยอะ
ใช่อย่างละโหล สีขาวสีดำนะวันนี้ผมใช้สีดำเดี๋ยวเราจะ เฮ้ยไซส์สวยไซส์จริงใจเย็นๆสวย นี่เต็มเข็ม 13.5 ไปขึ้นมานี่ขึ้นแท่นั้นที่1เลยนะ เอ้ยไซส์สวยไซส์สวย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น อ่ะรอดูปลาขึ้นเลยครับเดี๋ยวตักก่อนลองชั่งดูครับ ปลาเตชิง เผื่อจะ 13.49 อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
มีทีมงานกรรมการรอชั่งอยู่นะครับ ฮึบเฮ้ย โอ้โห14.5 เกินไปโลนึงครับไปตามหากันต่อ
ไป
A few moments later.
สายใครวะนะ เอาสายนรินทร์มาด้วยครับ มันใหญ่หรือมันยังไงเนี่ยฮะวนไปทั่วเลยเนี่ย รอดูไซส์กันครับ เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ บ่าย 3แล้ว ยังไม่ได้ขึ้นบอร์ดเลยนะครับได้แต่ไซส์เกินไซส์ขาด เอาแบบเกือบเกือบ13ได้ไหม
ไม่ได้
มา โอ้โห
กินได้พาแล้ว
โอ้โหน่าจะใหญ่ครับ น่าจะเกินครับอันนี้ เกิน ใหญ่ครับอันนี้ใหญ่ ตอนนี้เราต้องตามหา 13.5 นะครับ ไม่เกินนะครับ อันนี้เกินครับแทงเลยครับ กินลึกด้วย <laughs> ไปตามหากันต่อครับ1 ชั่วโมง โอเคครับตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วชิน
ใช่
รอท้ายสุด2คันสักครู่นะครับ
เนี่ยกำลังจะตีไม้สุดท้ายกันนะครับเพราะว่ามีรางวัลปลาตัวสุดท้ายด้วย
มายืนด้านหน้าได้เลยครับ
ปลาตัวสุดท้ายครับขอละ วันนี้
ถ้าพร้อมแล้วตีได้เลยครับผมพร้อมแล้วตีได้เลยนะครับ
ไปดูมา
เหยื่อแตกสายฟู่ปั้นตีใหม่ครับเหยื่อแตกสายฟู่ปั้นตีใหม่ครับ มีใครโดนไหม ข้างหน้าโดนตรงกลางโดนข้างหน้าโดนตรงกลางโดนทางท้ายทางท้ายทางท้ายก็โดนตรงอาจารย์แจ็คโดน ตรงกลางนี่หลุดแล้ว ตรงกลางหลุด ตรงกลางยังไงหัวบอท้าย ท้ายสองคัน เต็มเหนียวนะครับตัวนี้เกี่ยวปากนะครับเกี่ยวปากเท่านั้นนะครับ เกี่ยวปากเท่านั้นนะครับ เกี่ยวปากเข้าสวิงเท่านั้นนะครับ
หันเข้ามา
หัวกลางท้ายแล้วครับตอนนี้
อย่าให้วิ่งอันนี้อย่าให้วิ่ง
หัวกลางท้ายแล้ว
อย่าให้วิ่ง เร็วอย่าให้วิ่ง
กรรมการดูด้วยนะครับกรรมการ หัวกลางท้าย เกี่ยวปากเท่านั้นนะครับ
ขอโทษครับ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 
เกี่ยวปากเท่านั้นนะครับหัวกลางท้ายนะครับตอนนี้ หัวจะขึ้นหัวจะขึ้นหัวจะขึ้น หัวจะขึ้นทางหัวจะขึ้นเข้าสวิงไหมเกี่ยวปากเกี่ยวปากเข้าสวิงโอเค
เสร็จแล้วก่อน
หัวบ่อเรียบร้อยนะครับหัวบ่อนะครับ
ไปไหนอะ
หัวบ่อ
เอาตัวเดียวกัน
เกี่ยวปากและเข้าสวิงครับผม
เข้าปากเข้าปาก ดูเกี่ยวนะครับเข้าปากนะครับ
โอเคครับผม
โอเค
โอเคครับจบนะครับผม
มันหมดเวลาแล้ว
ที่นี่คือ KS
ฮะ
ที่นี่คือ KS
What
ก็ที่นี่คือ KS
มันหมดเวลาแล้ว ยังไม่เลิกอีกเหรอ โอ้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 ชินเดินไปเลย เอาละเอาละไขว้กันแล้ว เป็นไงผลประกอบการวันนี้
ก็
ก็ใช่ปลากินอื่นนะครับเมื่อเช้ามาอากาศเย็นลมแรงนิดนึงนะครับ
อืด ใช่
แต่ก็เรื่อยๆแต่ว่าเราไม่เจอปลาไซส์ที่ตามหาเลย
เรื่อย
อันนี้อะไรเนี่ยอีกนานไหมเนี่ย
ๆปลาใหญ่
เฮ้ย ชีฟัน
ไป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 
ดูที่ปลาใหญ่ขอดูที่ใหญ่จริงไหม วันนี้ไม่หมานเลยนะครับตอนวันนี้ไม่หมานเลย เอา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 โอ้ โอ้โห โอ้โหนี่ไซส์ช่างเลยนะเนี่ย ตอนแข่งไม่กิน ในเวลาไม่กินเนี่ย นี่ไซส์ช่างเลยนะเนี่ย
อืม
โอ้โหสวยเลยอ่ะ เออสวยจริงสวยจริง สวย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 โอ้โหสวยสวย สวยมากเลย สวยสวย
โอ้
สวยสวยสวยอยู่เดี๋ยวไม่ตักให้ ไปเดี๋ยวตักปลาก่อนเนาะ
13.5เลยเนี่ย
โอ้ยเนี่ยไซส์สวยมาก
หลุดพอดีอ่ะ
มากินเลยตอนนี้ เอ้าไม่เปียกไง
รองเท้าเปียกชุ่มฉ่ำเลย
โอเคครับวันนี้ก็กิจกรรมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็ได้ประมาณ
5 ตัว
5 ตัว ชิ้นได้กี่ตัว
6 ตัว
เฮ้ยไม่ต้องเหนือกว่าโอ้โหเมื่อกี้บอก5อยู่เลย อะไรเนี่ย แต่จะชินได้ปลาตัวแรกแล้วนะครับวันนี้นี่มีรางวัลติดมือ
ใช่ เฮ้ยของชิ้น
500บาท
เอาไว้เอาไว้ชิ้นรอบ
500 วันนี้ก็สนุกสนานนะครับเพราะว่ากิจกรรมก็มีประมาณ30คันได้วันนี้ได้ปลานะครับแต่ว่าไม่มีปลาที่อยู่ในไซส์กิจกรรมเลย
ใช่
น้อยไปแล้วก็มากไป ไม่อยู่ใน13กิโลครึ่งนะครับก็ แห้วรางวัลไปนะครับแต่ว่าในทีมเรามีน้าเสรีได้รางวัลที่2นะครับ
แล้วก็
ครับ
ได้ปลา
นักกรได้ปลาตัวสุดท้ายเตชินได้ปลาตัวแรก ส่วนผม แห้ว <laughs> ไปเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นักกรน้าเสรีดีกว่า เฮ้ย นี่
นก
เฮ้ยจะตกนกเหรอ กินไหม
ไม่กิน เพราะ เพิ่งเยอะเสร็จ
ไม่เสื้อสวยอะ ฮะ
วันนี้ทักกี่วันละตีกี่ครั้งอะ
เสื้อสวยอะ สัมภาษณ์คนได้รางวัลปลาตัวสุดท้ายหน่อยครับ
ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ดีใจมากเลยครับ
อัดกันอย่างมันเลยนะจังหวะนั้น
ลุ้นน่าดูหอบเลยครับ
ได้ไป500 บาทครับ นครปลาตัวท้ายเตชินปลาตัวแรก
ตัวแรก
เราละครับปลาอะไรครับวันนี้
ปลารวมครับ
ปลารวมได้กี่ตัว
ได้8ครับไม่ได้ช่างสักตัว
โอ้ย ผม กร่อยมากเลยวันนี้กร่อยมาก ไปปิดคลิป ฝากพี่ๆนะหน่อย
ฝากพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค
ไปเจอกันใหม่
ไป
EP หน้าครับผม
ไป
เดี๋ยวไปไหนอะ
อ้าว
กินตอนไหนอะ
ข้าม
จริงเหรอ
ยังไม่ได้ตีเลย
อ้าวยังไม่ตีแล้วกินได้ไง
ก็ เห็นมันล่างไงก็เลยวัด
ไม่ยังไม่ตีแล้วปากกินได้ไง ฮะ โอ้โห กินนอกเวลาอีกแล้ว
ขอโทษครับ
ไปข้ามไป โอ้โหยกขึ้นยกขึ้น อ้าว ขึ้นมาดอกไปแล้วไปแล้ว มาดอกมาดอก มากินอะไรตอนนี้ กินไม่รู้เวลาเลย ทั้งเตชินทั้งนกรเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมวางกล้องก่อน อะไรโอ้โหตีข้ามเลยเหรอ โอ้โหดูดิ อัดปลาให้อยู่ตีเหยื่อข้ามเฉยเลยชิน ชีวิตนะครับ อะไร
ก็ไม่ได้ เห็นน่ะ
เผื่อเป็นปลาข้อครับเผื่อได้ขนมปังฟรี ก็ยังดีฮะ พุ่งลงน้ำอ่ะพุ่งลงน้ำ เฮ้ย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  โดดคันนะก่อนลงน้ำ
ยกขึ้นหน่อยยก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 
ยกทั้งอันเลยเหรอ
มันติดไปได้ไง อ๋อนิ้วผม โอ้โหไปเข้าคอกไปเลยไปขนาดเนี้ย มันจะวิ่งเข้าคอกอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยยาวเปล่ายาวเปล่า
ยาวไม่พอ
ยาวเปล่า โอ้โห ยาวแต่ไม่พอเออเออเออ เออ หงายแล้ว พันตัวมันแล้วโอ้ลึกอีกเอาเดี๋ยวตักก่อนตักก่อน
ปลาใหญ่หรือปลาเล็ก
โดนไหมครับเนี่ย
เล็กหรือใหญ่
สายใครสายเขียว
ปลาเขียว
ทาง
อุ๊ย
เอาสายเข้ามาด้วย น่าจะข้างบนครับ นี่ล็อต ใช่ไหม
โอ้โหฝาเนี่ยตกตะกร้อสองลูก
ก
ลับไปนอนดีกว่า
โอ้หลุดแล้วครับโอเคโทษครับ มันกินไม่รู้เวลาเลย มันเป็นยังซี่มันเป็นยังสั้นนะ
เสื้อสวยยัง
ฮะ เสื้อสวยครับ สั่งได้ที่บ้านเขียวเลยครับตามนี้เลย
ทำไมเราขายของเก่งอ่ะ พูดทั้งคลิปเลยมั้งนี่
พูดทั้งคลิปเลยมีอยู่เหลืออยู่ 3-4 ตัวเอง
<laughs> สั่งมากี่ตัว
หมดแล้ว ก็อย่างสีละโหล
สีละโหล ล็อตสองนี่ มีไหม ล็อตสองยังมีไหม
2XL น่าจะมีอยู่ ตัวหรือ2ตัวไม่รู้
ชินถามว่าล็อตสองจะมีอีกไหม
ไม่น่ามีแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ขี้เกียจ อย่าทำแล้ว
ก็โลโก้เหมือนเดิมตัวเดิม
เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดู
ขายล็อตนี้หมดทำเลย
คุยอยู่นั่นแหละอัดหน่อยดิ
ใช้เอวด้วยสิ
คันครับไปบนสอง
คันตกน้ำจริงนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ยปลามาแล้วครับ โอเคครับ
ไปแทง
ไป
ยังจะถ่ายอีกเหรอ
<laughs> ใคร ใคร ดู
ยาว ยาวถึงผมเลย เอามาแทงครับผม
ไป